ห้องห้องนี้เป็นห้องเก็บภาพถ่ายซึ่งมีภาพถ่ายแสดงอยู่เยอะมาก ถ้าคุณผู้ชมดูผ่านๆอาจคิดว่าเป็นภาพถ่ายธรรมดาทั่วๆไป แต่ถ้าลองเข้าไปดูใกล้ๆจะเห็นได้ว่า ภาพถ่ายเหล่านี้มีบางอย่างอยู่ในภาพ ที่หลายๆคนไม่คาดคิด ซึ่งจะมีทั้งดวงไฟหรือจุดขาวๆที่ดูแล้วเหมือนดวงวิญญาณ หรือภาพมือภาพขาที่เข้ามาอยู่ในภาพแต่บอกไม่ได้ว่าเป็นขาของใคร หรืออาจไม่ใช่สิ่งที่เพิ่มเข้ามา แต่เป็นสิ่งที่หายไปเหมือนอย่างในภาพนี้ ภาพทุกภาพในห้องนี้เป็นภาพที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้แต่เกิดขึ้นมาแล้ว แต่จะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วทำไมถึงมาอยู่รวมกันได้ในที่แห่งนี้ ไปคุยกับเจ้าของภาพเหล่านี้กันครับ